สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านนะคะ ตอนนี้อีทอยู่กับแปลงนาของคุณนิชกมลนะคะ บุตรดีหรือคุณปลอยนะคะ เพื่อนปอยนั่นเอง ก็มาชมแปลงนานะคะ อันนี้ข้าวอะไรคะ
หอมพวงเบอร์5
หอมพวงเบอร์5ไม่ใส่เคมีนะคะ ใส่แต่กิ่งทองใบหยกแล้วก็หมักเทนเดอร์นี่นะคะ หอมพวงเบอร์5นะคะ กี่ไร่นะคะ กี่ไร่
แปลงนี้14ไร่
แปลงนี้14ไร่ไม่ใส่เคมีเลยแม้แต่กระสอบเดียวนะ หมักเทนเดอร์ไปเท่าไหร่คะ14ไร่
5ขวด
5ขวด ฉีดกิ่งทองไปกี่ที
3
ฉีดกิ่งทอง3ครั้ง แล้วก็ใส่ใบหยกกี่ครั้งคะ
ใส่ใบหยก2ครั้ง
ใส่ใบหยก 2ครั้ง
ครั้งละ 15ลูก
ครั้งละ15ลูกในนา14ไร่ นี่นะคะ หอมพวงเบอร์5พอใจไหมคะแปลงนี้
พอใจค่ะ
พอใจเพราะว่าเราไม่ได้ใช้
เป็นการที่ลดต้นทุนได้เยอะมาก
เป็นไงบ้างคะ
ใช้แค่ใบหยก30ลูก
30ลูกนา14ไร่
ใบกิ่งทอง2ขวด
กิ่งทอง2ขวด
ค่ะ แค่นี้
แล้วก็เทนเดอร์
เทนเดอร์5ขวดค่ะ
โอเคนะคะ ก็พอใจนะคะ นี่ค่ะนาตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงนู่นสุดนู่นเลยนะคะ
แล้วจะมีอีกแปลงหนึ่ง14ไร่ที่ไม่ได้ใช้เทนเดอร์หมักนะคะ ก็จะมียูเรียใส่ยูเรียด้วยค่ะ2รอบ
ไม่ได้หมักเทนเดอร์มีอีกแปลงนึง อันนี้ทั้งหมดกี่ไร่ทั้งหมด
28ไร่
ในแปลงนี้28ไร่นะคะ28ไร่
ใช้เทนเดอร์14ไร่ แล้วก็ไม่ได้ใช้เทนเดอร์14ไร่ เป็นแปลงที่ทดลองทดลองนาที่ไม่ใช้ยูเรียเลย
เป็นแปลงทดลองนะคะ แปลงที่ทดลองใช้กับไม่ใช้ยูเรียเลย คือใช้ยูเรีย14ไร่ กับไม่ใช้ยูเรีย14ไร่ ไอ้ที่ใช้ยูเรียหมักเทนเดอร์ไหม
ไม่ได้หมักค่ะ
ไม่ได้หมักนะคะ ใช้แบบชาวบ้านเราทั่วๆไป
มันจะมี10ไร่ที่มันไม่กินปุ๋ย ออกช้า ออกไม่สม่ำเสมอ ข้าวแกน
ที่เราสังเกตได้ชัดกับนาแปลงข้างๆก็คือเมล็ดของเราเนี่ยจะมีความเสียหายทางประเภทเม็ดลีบนะเม็ดลีบเม็ดแดงเนี่ยน้อยมาก มีบ้างแต่น้อย
เรามันจะเม็ดแต่งเยอะ
เม็ดเต่ง
ไม่ค่อยฝ่อ
เม็ดเต่งเม็ดไม่ค่อยฝ่อนะคะ ก็สวยๆเลยนะคะพี่น้อง
สวยเหมือนเจ้าของอะค่ะ
<laughs> เขาบอกสวยเหมือนเจ้าของ